มาแล้วค่ะ มาตามนัด 5 โมงเย็น ลมก็มาฝนก็มา วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 8 กับฝนตก ที่บ้านของเรา สนามบินน้ำค่ะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ ณ เวลานี้ มีลมพัดเบาๆนะคะ บรรยากาศฝนตก หลายๆที่อาจจะมีน้ำท่วมขังนะคะ แต่วันนี้ที่นนทบุรีเพิ่งตกค่ะ มีตกหนักสลับเบาไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> นี่คือบรรยากาศฝนตกที่บ้านของเรา มีลมพัดเบาๆ นี่ค่ะ ตอนนี้เริ่มเบาลงนะคะ หลังจากที่ตกหนัก ไม่มีน้ำท่วมขังนะคะ วันนี้ แต่ช่วงกลางวันนี้ตกตลอดค่ะ แต่ว่าเป็นลงเม็ดปรอยๆ การเปลี่ยนทิศทางของฝนนะคะ บางวันก็สาดไปอีกข้างหนึ่ง บางวันก็มาอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่คือทิศทางของลมของฝนที่บ้านเรานะคะ ฝนตก ฝนตกนะคะ ตกไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าน่าจะใช้เวลานานนะคะ แต่ช่วงสายๆก็ตกตลอด น่าจะเบาลงแล้วนะคะ บรรยากาศฝนตก ยามเย็นกับฝนตกค่ะ